นั่นไงใช่เลย
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ในช่วงรายการนั่นไงใช่เลยนะครับช่วงนี้ช่วงสำคัญเลยนะสำหรับนักชิมทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะช่วงแวะชิมทางของพวกเรานะครับซึ่งผมอยู่กับพี่แจ็คนะฮะผู้บริหารพอมารินริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
นะฮะและอยู่ท่านหนึ่งก็คือ คุณวิภานดานะครับคุณสุจริตนะครับสวัสดีครับเป็นผู้บริหารร้านเรือประแดกร้านเรือประแดกนี่ก็อยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ปทุมวันนะครับท่านผู้ชมครับครับโอ้โหวันนี้พี่น้อยผมมาย้อนยุคหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอาหารการกินต่างๆนะเขาว่าสวยสดงดงามแล้วก็ย้อนอดีตไปนะบางคนเนี่ยไม่ได้รับประทานคือเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสได้รับประทานอาหารอร่อยดีๆรสเลิศอย่างนี้นะครับทีนี้มีอะไรบ้างครับเมนูวันนี้ครับ
วันนี้ก็จะมีต้มแซ่บเกี๊ยวกุ้ง
ครับ
ค่ะต้มแซ่บเกี๊ยวกุ้งนี้นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สารพันแดด
สารพันแดกนะ
ตอนแรกตั้งชื่อสารพันแดด
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาว่ามันแรงไปชื่อ
แรงไป
ก็เลยเป็นแดดก็
ครับ
แดดอ๋อแดด
คือพวกก็จะมีเนื้อแดดปลาหมึกแดดหมูแดด
อืม ครับ
นะคะแล้วก็กระพงกะเหรี่ยง
ครับ
ค่ะ
อ๋อกับ
แล้วก็ปีกไก่ทอด
ปีกไก่ครับ
นะคะปีกไก่ทอดและอันนี้ก็คือ ขนมจีนกุ้งพิโรธทองคำ
โอ้โห
ค่ะ
อืมดูชื่อ
อาหาร สุดยอดเลยพี่แจ็คนะฮะ
ใช่ดูชื่อ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วเป็นมายังไงฮะ
ดูชื่อ
พี่น้อยถึงมาดูแลร้านอาหารอย่างนี้เห็นว่าขึ้นชื่อมากเลยฮะไม่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะคือเรือประแดกเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นร้านที่เกิดที่ฝรั่งเศสเพราะมีการคุยกันไงฮะว่าจะต้องมีแบบถ้าสมมติว่ามีร้านอาหารจะชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ ครับครับ
ก็เลยบอกว่าชื่อเรือประแดก
อืม
ก็เลยเป็น มาของความเป็นเรือประแดกก็คือเป็นอาหารผสมผสานนะคะ
เอาผสมผสานกันอืม
ค่ะ เออ
เลอ
เรอ
กับปลาแดกมารวมกัน
ใช่ค่ะเรอเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
อืม แปลว่า
อืม
เรอนี่หมายถึงตัวผู้
ตัวผู้
ค่ะก็คือปลาร้าตัวผู้
อ่า อ๋อไม่มีปลา
อ๋อ
พี่แจ็คมีปลาร้าตัวผู้ปลาร้าตัวเมียพี่ทราบไหมครับ
เออ
โอ้ไม่ทราบเลย
โอ้โหแสดงว่าพี่น้อยต้องตอบแล้วมันเพราะอะไรฮะครับ
เพิ่งรู้ พี่น้อยละเอียดมากเลยอืม
คือตอนที่เราเป็นปลาร้าตัวผู้เพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์
ครับ โอ
นะคะ
้
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็นปลาร้าตัวเมียก็คือมันก็ต้องรอตัวผู้อยู่ดีใช่ไหมแต่ถ้าตัวผู้นี่มันไปได้เรื่อยใช่ไหม
ครับ อ๋อมาผสมพันธุ์ <laughs> ครับ มันอยู่
มันก็เลยว่าเออเป็นปลาร้าตัวผู้ค่ะ
อ๋อเลอปลาร้าตัวผู้แล้ว
ค่ะค่ะ
ปลาแดกนี่ก็คือ
ก็คือปลาร้า
ปลาร้า
ค่ะปลาร้าภาษาอีสานคือปลาแดก
ภาษาอีสาน ปลาแดก
ค่ะอันนี้ก็คือปลาร้า
นะฮะจริงๆไม่ได้หยาบคายเลยนะฮะ
ใช
มันเป็นปลาร้านะฮะผสมผสานกัน
่ ค่ะ
ทีนี้อาหารแต่ละชนิดต้องมีปลาร้าไหมครับ
ไม่ ไม่ใช่บางคนเขา
ไม่มีเลยนะบางที
บางคนเขาเข้าใจว่าเรือประแดกนี่
เออใช่
มีดีแต่ปลาร้าจริงๆแล้วเรือประแดกมีดีมากกว่าปลาร้า
ใช่ โอ้โหนะสุดยอดเลยฮะ
ค่ะคือแบบมีหลายอย่างที่แบบเวลาทานแล้วต้อง
อืม
มันจะคือมันเป็นอาหารหนึ่งเดียวในโลกนะคะต้องใช้คำว่าไม่มีที่ไหน
อืม ไม่มีซ้ำที่ไหนเลย ครับ
อืม
ไม่มีที่ไหนแบบต้มแซ่บเกี๊ยวกุ้งนี่ก็ไม่มีที่ไหน
อ่าฮะ ครับ
นะคะอย่าง
อืม
ขนมจีนกุ้งพิโรธทองคำก็ไม่มีที่ไหน
ครับ
มันเป็นสูตรที่เราคิดเองทุกอย่างเรา
อืม
อ๋อ
คิดเองอย่างเงี้ยค่ะกระพงกะเหรี่ยงอ่ะ
ครับ
มีคนที่จากต่างประเทศมาทาน
อืม
เป็นชาวอังกฤษ
ครับ
เขาบอกขอซื้อสูตรตัวนี้ไปอังกฤษได้ไหม
ครับ
อืม
มาอย่างนั้น
ที่สังขะมีไหมครับกระพงกะเหรี่ยงเนี่ยพี่แจ๊ค
ไม่มีค่ะ
<laughs> มีกระพงอยู่แต่
นี่เขาก็อยู่ร้านโคสีแดงนะฮะสังขบุรีนะฮะ
เออใช่ใช่ค่ะแต่ที่จริงอ่ะของเขาอ่ะสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
อืม
อืมค่ะ
และส่วนด้านหน้านะฮะที่
อันนี้ก็คือ สารพันแดด
ประเภท
ก็คือเนื้อ
มี
อ๋อ
แดด
อะไรบ้างคะ
ปลาหมึกแดดแล้วก็หมูแดดอันนี้หมักเองนะคะอันนี้สูตร
อืม
อืม
นี้เป็นสูตรที่ว่า มีคุณยายคนหนึ่งที่อยุธยา
ครับ
นั่งทำแล้วก็ทีนี้
อืม
พอดีพี่ป๋อมชอบ
ครับ
อืม
ก็ไปซื้อเขาประจำจนบอกว่าขอสูตรเขาเขาไม่ให้
อ๋อ
อืม
ตอนหลังแกเป็นมะเร็งแกเรียกไป
ครับ แปลสูตรครับ
ให้ไปเอาสูตรแต่วิธีการเอาสูตรแกตลกมากเลย
แกก็เลยหายมะเร็งเลย
ไม่ไปเลยไปเลย
อ๋อยังเป็นอยู่นะไปเลยนะฮะ
ไปแล้ว
อ๋อให้แล้วนะครับก็ดีให้ไปเลยครับพี่ก็นำมา
แกให้แล้วไปเลย แต่วิธีการให้แกแปลกมาก
ครับ
ก็เอาแจ็ค
อืม
พี่น้อยก็จะเอาคนไปเยอะไปหมดเพื่อที่จะไปช่วยกันหมักช่วยอะไรนะ
เออ ครับ อืม
แกบอกว่าไม่
อืม
มาคนเดียว
ไม่มี
ให้น้อยคนเดียวคนอื่นไม่ได้โอ้น้อยก็ต้องนั่งทำขยำเองทุกอย่างเองทุกอย่างตามนี้สูตรปุ๊บ
ครับ อืม เออ จำได้อยู่
จำได้แล้วก็บอกเลยว่า
เออ
แช่งไว้นะถ้าไปให้คนอื่น
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้คือแบบ
อืม
อ้าว
สูตรเฉพาะจริง
สูตรเฉพาะจริงๆค่ะ
สุดท้ายท่านก็ไปสบายแล้ว
ต้อง ไปสบายแล้วค่ะ
แต่ของอร่อยอร่อยชั้นดีก็ยังอยู่นะ
ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่ยังอยู่
ใช่ ดังนั้นต้องทานหมูแดดเดียวอร่อยต้องมาที่
อ่า
เรือประแดก
เออ
เรือประแดกนะคะ
ค่ะ
แล้ว signature ในร้านนี่เขาว่าส้มตำที่นี่สูตรเด็ดมากจริงหรือเปล่าครับ
อืม
ใช่ค่ะส้มตำเรือประแดกค่ะ
โอ้สมคำล่ำลือจริง
อืม
ส้ม ส้มตำเรือประแดกนะคะ
ๆอ่า อืมครับ
ก็
เป็นไงฮะ
ก็ ก็จะเป็นส้มตำไทย
อืม ครับ
ปูแต่ของเราเนี่ยที่อร่อยนี่คือแบบว่า
ครับ
ปูเราหมักเอง
ต้องหมักเองด้วย
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเราหมักเองค่ะ
ครับ อืม สดๆใหม่ๆนะท่านผู้ชม
เนี่ย
โอ้เนี่ยมา
นี่มาแล้ว
ส้มตำเรือ
แล้ว
นะเอามาเสิร์ฟแล้ว
ประแดกเนี่ยส้มตำ
ส้มตำ
โอ
จะเห็นว่าส้ม้ตำเนี่ยมีหลายเลเวลมากใช่ไหมพี่น้อย
ดูนะฮะ น่าทานมากท่านผู้ชม
คือใช่
นะฮะอย่างนี้เลย
มีหลายเลเวล
มี ใบตองดูที่หายากมาก
ใช่
ค่ะใช่
<laughs> ครับอันที่จะใส่เสิร์ฟพร้อมเนี้ยนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นมายังไงฮะช่วยเล่านิดนึงครับ
คือ คือส้มตำเรือประแดกเนี่ยคือ
อืม
ระหว่างที่นี้ชิมเลยนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ชิมเลยเพราะว่าอาจารย์จะรู้ว่ามันจะอร่อยตรงไหน
มาดูครับ เออครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะรู้ว่าความแปลกของ
มาทุกวันก็สดทุกวันอย่างนี้
ใช่
ขอบคุณครับนี่มานี่ฮะ พี่แจ็คลองชิมไหมฮะว่าสังขบุรีจะสู้ที่นี่ได้ไหม
ได้นะอาจารย์ นั่นค่ะ
<laughs> ครับ
อาจารย์รู้ไหมว่าส้มตำเขามีทีเด็ดนะเขามีหลายเลเวลนะมีอนุบาลนะ
นะฮะ อืม
ใช่อันนี้
คะมีประถมมัธยมมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
ด็อกเตอร์
ถึงด็อกเตอร์ด้วยเลยนะอาจารย์
ด็อกเตอร์ด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่น้อยเล่า อืม
คือ
อืมรสชาติ
มันจะกรอบเห็นไหมฮะ
ใช่มันกรอบมันกรอบ
เส้นมะละกอก็จะกรอบ
อืม
ทุกอย่างก็จะอร่อย
อืม ครบจริง
แล้วก็มะนาวเราก็จะเป็นมะนาวสดๆหั่นลงไปเนี่ย
อืม
ๆนะ
ทุกอย่างปูนี่ก็ดองเองอาจารย์จะไม่เค็มจัด
อืม
นี่ปูอะไรปูตะไอ้ปูนาเนาะ
อืม
อืมอร่อยมาก
อันนี้นะคะอันนี้ปูแสมค่ะอันนี้ปูแสมค่ะ
อืม อ๋อปูแสมด้วยอืม
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมบอกว่ารสชาติสุดยอดจริง
อ่า
อืม
ก็คือระดับความเผ็ดนี่
อืม
เราเป็นคนไม่ทานเผ็ด
อันนี้ผมเนี่ยมัธยมประถมหรือด็อกเตอร์เนี่ย
แล้ว อันนี้น่าจะประถมมั้งคะ
อืม
นี่น่าจะประถมเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดน้อยทานคือน้อยทานเบบี
อ๋อพี่น้อยชอบทานเผ็ด
<laughs> ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเผ็ดมากขึ้นก็ใส่ได้ท่านผู้ชมต้องบอ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้อง
กว่าจะ
บอกระดับ
บอก
ว่ามาเนี่ยเป็นประถมเด็กมัธยมประถมมหาลัยต้องบอกให้ชัดเจน
ได้ เออ ประถม มีคนมาสั่งด็อกเตอร์
โอ้ไม่เหลือแล้วครับ
ทานไม่ได้เลย
อ่า
<laughs> เพราะจริงๆแล้วพริกอ่ะมันเผ็ดด้วยแต่ละชนิดของมันไงอาจารย์
อืม นะฮะ
อย่างพริกขี้หนู
เนี่ย อืม
บางอย่างอาจารย์บางอาจารย์อาจจะชินกับพริกขี้หนูของคุณแจ็คนี่อาจจะชินกับพริกจินดา
ใช่ อ๋อ
พอว่าถ้าเราเอาทุกพริก
มันต่างกันเลยครับ
ใช่
อ๋อ
ลิ้นคนไงฮะถ้าเราเอาทุกพริกผสมกันในด็อกเตอร์อะรับประกันว่า
อืม
อืม
นะฮะ
ต้องมีพริกหนึ่งเผ็ด
อ๋อ
คนนั้นก็ท้าเลยว่าเขาอะเคยกินมาหลายร้านแล้วไม่เผ็ดบอกกินของร้านนี้เลยประแดกพอ
อืม
อืม
กินปุ๊บผมว่าเอากลับบ้านดีกว่า <laughs> เผ็ดมาก
มันเผ็ดมากจริงๆ ต้องบอกนะท่านผู้ชมนะฮะนี่คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
signature ของร้านตรงนี้แหละฮะคือเวลาทานเนี่ยขนมจีนเนี่ยผัดได้ยังไงครับ
ค่ะ อัน อันนี้ขนมจีนเนี่ยอาจารย์ขนมจีนนี่จะผัดยากนะ
เออมันทำไมไม่ต้องซาวน้ำซาวน้ำไหมครับ
ไม่นี่ไม่ซาวนี่ผัดนะ
นี่ไม่ซาวนะท่านผู้ชมนี่ผัดนะครับท่านผู้ชม
นี่ผัดนี่เป็นขนมจีน
อืม
มันต่างที่ท่านได้เคยได้ทานกัน
ผัดค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
จีนผัดแม้กระทั่งกุ้งนี้อันนี้สองคำเลยนะคะอาจารย์
กุ้งเนี่ยสดๆเลย กับมีทองคำด้วย
ค่ะมีสองค
ดูสาธุวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยด้วยนะครับเรือประแดกนะฮะแล้วก็พี่แจ็คอลินวิไซสอนนี่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะ
ำค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวรายการนั่นไงใช่เลยนะครับจะนำเสนอเป็นประจำทุกๆ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นแล้วท่านนะฮะก็จะเจอพี่น้อยนะฮะแล้วก็พี่แจ็คบ่อยๆในรายการเราเพราะเราจะพาท่านนะฮะไปบริโภคนะฮะไปพร้อมเสิร์ฟอาหารอร่อยแล้วก็ไปวิเคราะห์ในแต่ร้านว่าร้านไหนเฮงพี่น้อยจะไปการันตีของพี่แจ็คครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยเลยพี่แจ็คครั้งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ค่ะ
อาจารย์
ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
นั่นไงใช่เลย